พี่เอิร์ธครับ วันนี้เราเที่ยวที่ชลบุรีกันเถอะครับ
ชลบุรีเหรอ ก็ได้นะว่าแต่จะไปที่ไหนล่ะ
ฟ้าว่านะ เราน่าจะไปเขาชีจันทร์ฐานทัพเรือสัตหีบ
อ่าฮะ โห
สวนผีเสื้อ สวนเสือ แล้วก็สวนสัตว์เปิดเขาเขียวไง
โอ้ภูมิโหเที่ยวเยอะมากเลย
โอ้โหเยอะอย่างนี้พี่เอิร์ธจะพาเราไปถูกกับฟ้า
อะ
ครั้งที่แล้วอะพี่เอิร์ธยังพาเราหลงแล้วหลงอีกเลย
โหผมดูถูกกันมากเลย ครั้งนี้รับรองว่าไม่เหมือนเดิมแน่นอนเน่ ครั้งนี้แหละพี่จะใช้โปรแกรมนำทางบนมือถือเลยแหละพาพวกเราไปเอง รับรองไม่มีหลง
อืม
อ้าว
นั่น
อ้าว
แบตหมดอ่ะ
<laughs>
โอ้ยแล้วทำไมไม่รู้จะเผื่อไว้พี่เอิร์ธ
เล่นคุกกี้รัน
อืม
เราจะไปยังไงล่ะเนี่ย
นี่ไงไม่ต้องกลัวหลงเพราะพี่มีเครื่องนำทางอยู่
อ๋อขอบคุณคร
ขอบคุณมากครัั
บ
บโอเค GPS
อืม โอ้เครื่องนี้ผมเคยเห็นครับ
อ๋อ
คุณอาภูมิใช้อยู่ครับ เครื่องเนี้ยนะ มันบอกให้เรารู้ว่าเราอะอยู่ตรงไหน แล้วถ้าเกิดเราอยากไปที่ไหนอะนะ เราก็ป้อนลงไป แล้วมันก็จะพาเราไปที่นั่นเลย
อืม
พี่เอิร์ธคะว่าแต่ไอ้เครื่อง GPS เนี่ยมันรู้ได้ไงคะว่าเราอยู่ที่ไหน
อืมใช่แล้วมันบอกได้ไงครับว่าเราอะจะต้องไปทางไหน
สรุปตอนนี้อยากรู้กันแล้วไม่อยากเที่ยวแล้วเหรอครับ
ผมคิดว่าเพื่อนๆทางบ้านอะเขาก็ต้องอยากรู้เหมือนกันนั่นแหละ
เอางี้แล้วกันพี่จำได้ว่าพี่มีเพื่อนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับการสำรวจทรัพยากรและการใช้แผนที่อยู่ที่ศรีราชาไว้เดี๋ยวเราไปหาเขากันไหม
โอเคครับ
โอเคค่ะพี่เอิร์ธ
ครับ
เราว่าแต่เพื่อนพี่เอิร์ธอยู่ที่ไหนอะแล้วเราจะไปกันยังไงเหรอ
พี่ไม่รู้หรอกแต่พี่เก่ง
อืม
แม่ไม่ต้องทำเป็นรู้ทางหรอกครับพี่เอิร์ธเพราะด้วยเครื่องนำทางระบบ GPS เพียงแต่ใส่จุดหมายลงไป มันก็จะมีทั้งภาพและเสียงที่จะนำทางเราไปสู่จุดหมายได้ ซึ่งในที่นี้ก็คือ อุทยานรังสรรค์นวัตกรรมอวกาศ หรือ Space Innovative Park หรือ SKP เพื่อมาพบกับพี่ตูนกันละครับ
สวัสดีครับ
เด็กๆครับนี่พี่ตูนครับผมพอดีวันนี้น้องๆมีเรื่องสงสัยมากมายเลยแต่พี่เชื่อนะว่าพี่ตูนเนี่ยสามารถให้คำตอบน้องๆได้อย่างแน่นอนครับ
ถูกต้องแล้วครับผมงั้นเราเข้าไปดูข้างในกันเลยไหม
โอเคครับ
ตรงนี้เลยครับ
ไป
SKP คือหน่วยงานในสังกัดสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือจิสดาซึ่งมีหน้าที่สำรวจทรัพยากรธรรมชาติด้วยดาวเทียมไทยโชต ซึ่งเป็นดาวเทียมชนิดวงโคจรระดับต่ำจึงมักจะเป็นดาวเทียมถ่ายภาพความละเอียดสูงนะครับ กลุ่มถัดมาจัดเป็นดาวเทียมชนิดวงโคจรระยะปานกลาง ส่วนใหญ่เป็นดาวเทียมสื่อสาร หรือดาวเทียมถ่ายภาพที่ครอบคลุมพื้นที่โลกมากกว่าชนิดแรกนะครับสุดท้ายคือดาวเทียมค้างฟ้า หรือดาวเทียมชนิดวงโคจรประจำที่ณระดับความสูง 35,786 กิโลเมตร เหนือจุดใดจุดหนึ่งบนเส้นศูนย์สูตรโลก จึงโคจรด้วยความเร็วเท่ากับการหมุนรอบตัวเองของโลกนั่นแหละครับ
ตูนครับคือน้องๆเนี่ยอยากรู้ว่าเจ้าเครื่อง
ครับ ครับ
GPS เนี่ยที่สามารถนำทางเราไปยังจุดหมายเนี่ยมันทำงานยังไงครับ
ใช่ค่ะ และแถมยังรู้ด้วยนะคะว่าเราอยู่ตรงไหน
ตำแหน่งบนจอภาพก็คือค่าพิกัดไงล่ะครับ ซึ่งค่าพิกัดตัวเนี้ยก็จะเป็นข้อมูลที่สำคัญที่จะทำให้เครื่อง GPS เนี่ยคำนวณทางที่ไวที่สุด แล้วก็ทางที่สั้นที่สุด ให้เราไปสู่จุดหมายปลายทางไงล่ะครับ
อ๋อ
แล้วค่าพิกัดคืออะไรเหรอครับพี่ตูน
ค่าพิกัดเนี่ยก็คือชุดตัวเลขที่จะช่วยอธิบายตำแหน่งบนแผนที่หรือบนโลก ถ้าเรารู้ค่าพิกัดเราอ่านค่าพิกัดเป็น เราก็จะพอเดาคร่าวๆแหละว่าจุดเนี้ยอยู่ตรงไหนของบนโลก มันก็คือการอ้างอิงตำแหน่งด้วยตัวเลขนั่นเองครับ
อ๋อ
แล้วเขาบอกยังไงเหรอคะ
งั้นเดี๋ยวเราไปที่ห้องปฏิบัติการแผนที่กันนะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเอิร์ธไปเตรียมของก่อนนะครับ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวเพลไว้ไหนครับเนี่ย
ยังบอกไม่ได้ครับผมพี่จะไปเตรียมบางอย่างให้น้องๆแต่เดี๋ยวตอนนี้ตูนครับฝากน้องๆด้วยนะ
ได้เลยไม่ต้องห่วง
เด็กๆอย่าถามพี่ตูนจนพี่ตูนเป็นลมนะ งั้นเดี๋ยวเจอกัน
ครับไปเถอะ
ครับผม
น้องครับและนี่นะครับก็คือแผนที่โลกครับผมซึ่งจะช่วยทำให้น้องเข้าใจที่มาของค่าพิกัดได้ยิ่งขึ้นนะครับผมช่วยกลางนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับก่อนอื่นที่จะอ่านแผนที่เนี่ยทุกครั้งเราต้องดูทิศให้ถูกก่อนนะครับตรงนี้พี่ว่าน้องๆวางถูกแล้วแหละสังเกตว่าแผนที่ฉบับนี้นะครับจะมีเส้นอยู่2ลักษณะชุดแรกก็คือเส้นที่วางตัวในแนวเหนือใต้อีกเส้นหนึ่งคือวางตัวในแนวทิศตะวันออกมาทิศตะวันตก
อ๋อเส้นนี้
ใช่แล้วครับผม
อ๋อแสดงว่าเส้นแนวนอนเนี่ยคือเส้นละติจูดใช่ไหมครับหรือเรียกว่าเส้นลุงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับน้องภูมิ
ส่วนแนวตั้งเนี่ยคือเส้นลองจิจูดหรือว่าเส้นแหวงนั่นเองครับ
ครับ เก่งมากเลยน้องภูมิ
แล้วลัติจูดกับลองจิจูดเนี่ยมีที่มายังไงเหรอคะ
อ๋อที่มานะครับผมเป็นคำถามที่เยี่ยมมากเลยน้องฟ้าเราเริ่มจากค่าละติจูดก่อนนะเด็กๆครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย
ส้มครับ
<laughs> ไม่เถียงครับนี่คือส้ม ความจริงแล้วเนี่ยรู้ไหมเอ่ยว่าโลกของเราเนี่ยจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายผลส้มก็คือจะมีลักษณะป่องๆตรงกลางแบบนี้เลยนะครับโลกของเรานะครับผม
หากเรามองโลกจากด้านข้าง สันฐานของโลกมีรูปร่างคล้ายผลส้มอย่างที่พี่ตูนบอกนั่นแหละครับ โดยเส้นละติจูดคือเส้นสมมุติบนพื้นโลกที่เกิดจากจุดบนผิวโลกที่ทำมุมกับจุดศูนย์กลางโลกและเส้นศูนย์สูตรที่ค่ามุมต่างๆกันตั้งแต่0องศาซึ่งก็คือเส้นศูนย์สูตรไปจนถึง90องศาเหนือและ90องศาใต้ซึ่งก็คือขั้วโลกเหนือและใต้นั่นเองนะครับ สำหรับเส้นลองจิจูดนั้นคือเส้นบนผิวโลกที่ลากจากขั้วโลกเหนือลงมาจรดขั้วโลกใต้โดยเส้นลองจิจูดหลักจะมีทั้งหมด360เส้นหรือ360องศาแบ่งเป็นเส้นลองจิจูดตะวันตกและลองจิจูดตะวันออกอย่างละ180เส้นโดยเริ่มจากเส้นลองจิจูดที่0องศาซึ่งลากผ่านหอดูดาวในเมืองกรีนิชประเทศอังกฤษอันเป็นสถานที่ค้นคว้าทางดาราศาสตร์ที่สำคัญเมื่อ300กว่าปีก่อนเส้นละติจูดที่ยาวที่สุดคือเส้นศูนย์สูตรหรือเส้น0องศาที่มีความยาวรอบวงเท่ากับ 40,075 กิโลเมตรและจะค่อยๆลดลงจนเท่ากับศูนย์ที่ขั้วโลก
น้องๆรู้ไหมครับว่าค่าพิกัดภูมิศาสตร์เนี่ยเขามีการบอกเป็นมุมด้วยองศาใช่ไหมฮะแต่เขามุมองศาเนี่ยก็จะมีการแบ่งย่อยลงไปอีกโดยที่1องศาก็จะแบ่งเป็น60ลิปดาและ1ลิปดาก็จะแบ่งเป็น60ฟิลิปดาเพื่อทำการบอกรายละเอียดตำแหน่งให้ละเอียดมากขึ้นนั่นเอง
อ
นะครับผมื
ม
ยังมีอีกระบบพิกัดหนึ่งนะที่ประเทศไทยเรานิยมใช้กันมากเลยนั่นก็คือระบบพิกัดกริดหรือภาษาอังกฤษก็คือระบบพิกัด UTM
แล้วมันต่างกันยังไงเหรอคะ
งั้นเรามาดูแผนที่นี้กันเลยระบบพิกัด UTM นะครับค่อนข้าง
ค่ะ
มีตัวเลขค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม
ค่ะ
เดิมทีระบบพิกัดภูมิศาสตร์ที่เราพูดถึงเมื่อกี้เขาจะวัดด้วยมุมองศาใช่ไหมฮะแต่พิกัด UTM เนี่ยเขาจะแบ่งโลกออกเป็นโซนโซน
สำหรับแผนที่แบบพิกัดกริดนี้นะครับ เขาจะนำโลกที่เป็นทรงกลม 3 มิติ มาทำให้เป็นแผนที่โลกแบบ 2 มิติก่อนครับ จากนั้นจะใช้เส้นแนวตั้งและแนวนอน เป็นตัวแบ่งโลกเป็นแผ่นกริดครับ โดยจะใช้แผนที่แบบนี้ ตัดขอบบนและล่างที่เป็นขั้วโลกเหนือและใต้ออกไป เส้นที่แบ่งกริดตามแนวตั้งนั้น จะแบ่งโลกออกเป็นกริดโซนต่างๆ รวม 60 โซน จากเส้นแวงที่ 180 องศามาทางตะวันออก ตั้งแต่โซนที่ 1 ถึงโซนที่ 60 ครับแต่การที่มันมีเพียง 60 ช่อง กริดโซน 1 ช่อง จึงมีความยาวเท่ากับ 6 องศาของเส้นลองจิจูดในระบบพิกัดภูมิศาสตร์นั่นเองนะครับ ส่วนการแบ่งกริดตามแนวนอนนั้น เขาจะแบ่งโลกตามแนวเหนือใต้ออกเป็น 20 ชุดครับ โดยอยู่ในซีกโลกเหนือ 10 ชุด และอยู่ในซีกโลกใต้อีก 10 ชุด โดยมีชื่อชุดกริดเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตั้งแต่ C ถึง X รวม 20 ตัวละครับ โดยเมื่อเทียบกับเส้นละติจูดในระบบพิกัดภูมิศาสตร์ที่มี 180 เส้นจะพบว่า 1 ชุดกริดมาตรฐานจะมีความสูงเท่ากับ 8 องศาของเส้นละติจูดล่ะครับ ทีนี้น้องๆอาจสงสัยว่าแล้ว 1 ชุดกริดนั้นมันจะมีขนาดสักเท่าไหร่นะ ง่ายมากเลยนะครับ 1 ชุดกริดนั้นจะมีระยะตามแนวนอนประมาณ 660 กิโลเมตรครับ และระยะตามแนวตั้งประมาณ 1,000 กิโลเมตรนั่นเองแหละครับ ซึ่งในการเรียกชื่อนั้น เขาจะอ่านค่าโซนกริดก่อน และตามด้วยค่าของชุดกริดกันนะครับ โดยประเทศไทยจะมีพื้นที่อยู่ในพิกัดกริด 6 ชุดด้วยกันก็คือ 47N 47P 47Q 48N 48P และ 48Q สำหรับซีกโลกเหนือนั้น ค่าตัวเลขเป็นตัวเลขที่แสดงว่าพิกัดนี้อยู่ห่างฝั่งซ้ายสุดของโซน และอยู่สูงจากเส้นศูนย์สูตรเป็นระยะทางกี่เมตรกันล่ะครับ เช่นพิกัดนี้ณจุดแผนที่บนโซน 47P แผ่นนี้ จะห่างจากฝั่งซ้ายสุดของโซน N เท่ากับ 743,000 เมตร และอยู่สูงจากเส้นศูนย์สูตร 1,632,000 เมตร เป็นต้น
น้องๆครับ และนี่ก็คือแผนที่ภูมิประเทศนะครับ หรือว่าแผนที่1:50,000ที่ผลิตโดยกรมแผนที่ทหารนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมา ดูกันว่าเลขประจำกริดที่น้องได้อ่านไปเมื่อกี้อยู่ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ครับผมเลขประจำกริดของโซนนี้เราอ่านพร้อมกันหน่อยว่าเป็นเลขประจำกริดที่เท่าไหร่
47P ครับ
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วเมื่อกี้ที่พี่ตุลบอกว่า1 ต่อ 50,000 แล้ว1 ต่อ 50,000 นี่หมายถึงอะไรเหรอครับ
อ๋อตัวเลข1 ต่อ 50,000 ตัวนี้ก็หมายถึงมาตราส่วนแผนที่ครับผมเป็นการย่อสัดส่วนที่อยู่บนโลกเนี่ยเพื่อให้ปรากฏบนแผนที่ให้ครอบคลุมมากที่สุด ซึ่งแผนที่นี้1 ต่อ 50,000 ความหมายมันก็คือ1เซนบนแผนที่นี้ก็เท่ากับ 50,000 เซนบนพื้นที่จริง
ก็ต้องเท่ากับ 50,000 เซนติเมตรหรือ 500 เมตรใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับน้องฟ้า ความหมายของแผนที่1 ต่อ 50,000นั่นก็หมายความว่าทุกๆ2เซนติเมตรบนแผนที่นี้ก็จะเท่ากับ1 กิโลเมตรบนพื้นที่จริงนั่นเอง
1 กิโลเมตรครับ แล้วจะอ่านค่าพิกัดยังไงเหรอครับ
ตรงนี้เลยครับผมสำหรับแผนที่นี้นะครับ การเริ่มต้นอ่านค่าพิกัดเราต้องเริ่มจากมุมซ้ายล่างก่อนเลยนะครับ ฝั่งทิศตะวันออกหรือฝั่ง easting บ้าง เขียนเลขประจำกริด 47 P คราวนี้เรามาเริ่มต้นอ่านฝั่งทิศตะวันออกหรือฝั่ง easting บ้าง
ค่ะ
743 744 745 ไล่ไปจนถึง 7 อะไรเอ่ย
757
757 แล้วมันอยู่ตรงเส้นพอดีก็ต้องเป็น 757 000 E ด้วยนะครับโอเคเพื่อเป็นการบอกทิศมาทางทิศเหนือบ้างนะครับ เริ่มต้นจาก 1632 ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้ว 1639 พอ 1640 ปุ๊บ เลยไหม มันเลยใช่ไหมครับ นี่คือเส้น 1639 เพราะฉะนั้นน้องฟ้าเขียนไปก่อน 1639 เราไว้ก่อนเลย 1639 แล้วเลขอีก 3 หลักล่ะทำยังไง
หากยังจำกันได้ช่องหนึ่งช่องบนแผนที่ทหารจะมีระยะความกว้างและความสูงเท่ากับ 1,000 เมตรบนพื้นที่จริง ซึ่งหากจุดที่สนใจอยู่บนเส้นพอดี ค่า 3 ตัวหลังก็จะเป็น0 3 ตัวใช่ไหมล่ะครับ แต่หากจุดที่สนใจไม่อยู่บนเส้น นักแผนที่จะทำการตีเส้นอีก 9 เส้นในแนวตั้งและแนวนอน ดังนั้นระยะห่างของเส้นแต่ละเส้นในพิกัดจริงก็จะเท่ากับ 100 เมตร จากนั้นแล้วจึงค่อยมาดูว่าจุดที่สนใจอยู่บนจุดตัดในตำแหน่งใด แล้วก็อ่านค่านั้นทั้งในแนวตั้งและแนวนอนออกมาเป็นตัวเลข 3 หลักสุดท้ายนะครับ
5แล้วก็เติม0 0ไปเลยใส่ทิศด้วย N โอเคแผนที่นี้อยากจะใช้เป็นระบบภูมิศาสตร์และลองเราก็ต้องเอาแผ่นใสมาวางแล้วก็ตีเส้นนั่นเองนะครับผม
อย่างนี้ใช้แบบ UTM ไม่ง่ายกว่าเหรอครับ แล้วมันมีคนนิยมมากกว่าด้วย
ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับ เพราะว่าแผนที่นี้เนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งสองงานทั้งสองแบบ แต่ว่าระบบพิกัด UTM เนี่ยเขาจะนิยมใช้ในพื้นที่ที่ไม่ค่อยกว้างมากเท่าไหร่ เพราะว่ารายละเอียดของหน่วยเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นพิกัดแบบภูมิศาสตร์เนี่ยเขาจะใช้ในลักษณะของพื้นที่ระดับประเทศ หรือระดับทวีปมากกว่า เอาพื้นที่ที่ครอบคลุมใหญ่ ๆ เลยนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ก็เหมือนเมื่อเช้าไงที่พี่เอิร์ธเขียนชื่อที่เนี่ยลงไปใน GPS ก็เหมือนกับการหาพิกัดอะ
คือภูมิยังไม่เข้าใจครับ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นสถานที่ใช่ไหมครับพิกัดมันก็ต้องอยู่นิ่งๆแต่ในเมื่อเอา GPS อะไปอยู่บนรถแล้วรถมันเคลื่อนที่ไปตลอด
ฮะ อ๋อ
แล้วพิกัดมันจะเปลี่ยนยังไงครับยังไม่ค่อยเข้าใจเลย
ฟ้าคิดว่านะการพิกัดของรถเนี่ยมันต้องมาจากดาวเทียมแน่ๆเลยอะ
อยู่ดีๆก็ดาวเทียมฟ้ามั่วอย่างนี้ไม่ดีนะ
เขาไม่ได้มั่วนะภูมิแต่ภูมิลองคิดดูนะตอนเนี้ยเราอยู่ที่จีสด้าและที่จีสด้าเนี่ยเป็นหน่วยงานที่สำรวจทรัพยากรด้วยดาวเทียมอ่ะใช่ไหมคะพี่ตูน
ถูกต้องแล้วครับน้องฟ้า GPS ที่น้องฟ้ามีหรือว่าเมื่อเช้าที่นำพามาเนี่ยก็จะใช้ข้อมูลจากดาวเทียมเป็นหลักในการหาตำแหน่งให้ตัวของตัวมันเอง
แล้วมันจะหายังไงเหรอครับ
หลักการในการหาตำแหน่งด้วยดาวเทียม GPS เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเราตอนนี้เราไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเราไม่รู้เลยว่าเราอยู่ตรงไหนก็เสมือนกับกระดาษโล่งๆขาวๆแผ่นนี้นะครับแล้วตำแหน่งของเราที่อยู่ก็คือณตรงนี้นะครับผม
อืม
ขณะที่เรากำลังนั่งคุยยืนคุยอยู่ตรงนี้แหละก็จะมีดาวเทียม GPS นะครับที่โคจรอยู่รอบโลกทุกๆจุดเลยนะครับ อันนี้พี่ขอตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ ดาวเทียม GPS นะครับที่คุยกับเครื่องรับสัญญาณเนี่ยเขาก็จะพยายาม คุยกันแล้วก็ส่งข้อมูลกันโดยจะมีข้อมูลตำแหน่งของดาวเทียมว่าอยู่ตรงไหนของในส่วนของอวกาศนะครับผมแล้วก็มีข้อมูลเวลาด้วยนะครับที่จะส่งไปคลื่นวิทยุที่ออกจากดาวเทียมคือค่าเวลา T1 เดินทางไปถึง เครื่องรับสัญญาณ GPS ก็คือเวลา T2 ตรงนี้เขาก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่
อืม
ระยะทางก็ต้องเป็นเวลาคูณกับความเร็วใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ
แล้วความเร็วของสัญญาณจากดาวเทียมมาถึง GPS นะครับประมาณเท่าไหร่ล่ะครับ
อ๋อ คลื่นวิทยุที่ส่งจากดาวเทียมก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วแสงเร็วมากๆเลยนะครั้บพอคำนวณกันปุ๊บก็จะได้ระยะทาง
โอ
ตามแนวเชือกนี้สมมุตินะครับระยะทางตามแนวนี้ปุ๊บแต่นั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าทุกๆจุดที่อยู่บนเส้นที่พี่กำลังวาดตรงนี้ก็คือมีระยะทางเท่ากันหมดใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าเราสามารถอยู่ตรงไหนก็ได้ของบนจุดเส้นสีแดงนี้ เพราะฉะนั้นหลักการการหาตำแหน่งด้วยดาวเทียม GPS จึงจำเป็นต้องใช้ดาวเทียม GPS ถึง3ดวง
แล้วทำไมต้องใช้ดาวเทียม GPS ถึง3ดวงด้วยล่ะคะ
หลักการคำนวณแบบนี้เขาเรียกว่าหลักการโครงข่ายสามเหลี่ยมครับ
หืมโครงข่ายสามเหลี่ยมเหรอครับ
ใช่แล้วอยากรู้ใช่ไหม